โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม World of Warships แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้จะมารีวิวเรือหรือมาอะไรนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย quest โอต่อเรือผมเหลือเวลาแค่ สิบเอ็ด วันเท่านั้น และใน สิบเอ็ด วันนี้ผมไม่ค่อยที่จะว่างด้วย เราเลยต้องมารีบทำ quest กันนั่นเอง โอเค ไหนๆเราก็มารีบทำ quest แล้ว ผมก็เลยจะมาสอน ในส่วนของการเล่นเรือประจันบานที่ ที่ทุกวันนี้เรือประจันบานเขา เล่นไม่ค่อยสมบทบาทไม่ค่อยสมหน้าที่กันเท่าไหร่อ่ะ เออ ทุกวันนี้เรือประจันบานกลายเป็นเรือ sniper กันไป ผมก็เลยจะมาทำคลิปสอนดูว่า สไตล์การเล่นเรือประจันบานของผมเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วทุกคนพอที่จะ ดูแล้วเอาไปใช้ได้อย่างที่ผมสอนไปหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยด้วยกัน โดยผมจะใช้เรือยามาโตะในการทำ quest นะ แล้วก็สอน ในการเล่นเรือประจันบานไปด้วย รวมถึงบทบาทหน้าที่ของมันนั่นเอง โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ ในเกมนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าจุดปะทะอัลฟานะ เป็นห้อง tier สิบล้วนๆเลย แล้วก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยกันข้างละลำ มีเรือประจันบานกันห้าลำ เรือลาดตระเวนสามลำ และเรือพิฆาตอีกสามลำ ฝั่งผมเรือบรรทุกเครื่องบินก็จะเป็นมิดเวย์ ฝั่งโน้นเป็นรูสเวลเลยนะ มีมอนทาน่าสองลำด้วยทีมผม เออ อ้าวตรงนี้มีเวอร์มอนต์ เวอร์มอนต์นี่ ทุกคนอยากดูกันไหม ผมไม่รู้นะ หรือว่าใครอยากให้ผมเล่นเรืออะไรก็ลอง พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาดู เออ ถ้าเกิดว่าผมมีผมก็จะเล่น ให้ชม ผมเกิดทางฝั่งทิศใต้นะ เป็นแบบที่ต้องเข้าชิงจุด A จุด B แล้วก็จุด C กัน เพราะงั้นเนี่ยเรือพิฆาตสำคัญมากๆ เอาจิงจกลองทัก แล้วก็หน้าที่ของเรือประจันบานที่ดีเลยก็คือสำหรับผมต้องเก็บเรือลาดตระเวนเขานะ แล้วก็พยายามแท้งให้เพื่อน พยายามดัน ถ้าดันไม่ได้ก็ ป้องกันไว้ก็ยังดี เรือฝั่งนู้นที่จะเป็นอุปสรรคกับเรือพิฆาตของเราก็จะมีมอสควาแล้วก็ ผมไม่รู้ว่ามิโนทอร์ลำไหนเขามีเรดาร์มาหรือเปล่า โอเค แต่เรามาเกิดตรงนี้ ผมตั้งใจว่าจะไปเล่นตรงลาย ดี สิบ อ๋อ ยามาโตะที่ผมใส่ลายพรางสกอร์เปียนมาด้วยนะ หรือก็คือยามาโตะแมงป่อง <laughs> เนี่ย มันเป็นแมงป่อง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ไอ้ลายพรางที่ที่มันเป็นกิจกรรมตอน ตอนสมัยเมื่อนานมาแล้วแหละ ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก ประมาณ ปีที่แล้ว มั้ง ผมคุยใครวะเนี่ย เออ ประมาณปีที่แล้ว ประมาณช่วงนั้นแหละ โอเค แล้วตอนนี้เห็นยามาโตะ มานะ ไกลๆนู่นเลย ยิงไปเลยครับ เจอใครเรายิงอย่างเดียว แล้วเจอเวอร์มอนต์ด้วย เวอร์มอนต์นี่ ถ้าไปสู้กับเขาระยะประชิดเนี่ย ผมบอกเลยว่า เรามีโอกาสเจ็บเองสูง <laughs> จริงๆนะ โอ้แล้วรถเวลเครื่องเขาโคตรหนาเลย เอาแล้วยิงยามาโตะไปเมื่อกี้โดนด้วย ตอนนี้ผมต้อง อันนี้เขาจะเดินหน้าหรือถอยหลัง ผมคิดว่าเขาเดินหน้านะ โอเครถเวลเขาหันมาหาผมก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ใช้ skill เลือดสูบฉีดนะ ถ้าตัวไม่แตกซะก่อน โอ้แต่เขาปล่อยเร็วไป เราผ่อนความเร็วแล้วก็ รอดูรอดู ดูเหมือนเรือพิฆาตเราตรงนี้จะแคปกันสบาย รอป้อมหันนิดหนึ่ง เราไปยิงเวอร์มอนต์ดีไหมเวอร์มอนต์เขาอยู่หลังเขาเลยนะ อาฟาดไปครับ เราต้องพยายาม ประจันบานนะ ตามชื่อเลยหน้าที่ของเรือประจันบานคือประจันบานนี่แหละ แต่ตอนเนี้ยจะโดนซีวีเล่นเอาผมกับ ยามาโตะอีกลำหนึ่งเนี่ย มอฟกวาเขาก็อยู่ตรงนู้น แหม ไม่มีเรือลาดตระเวนมาเล่นตรงนี้เลยนะ เออ เราโดนสองยามาโตะ ลุมยิงอยู่ เราหันป้อมปืน โอเคเรา ยิงไปเลยครับ ไกลๆเนี่ยแหละ ยิงสนุก แต่ว่ามอสควาทีมผมนี่เจ็บแล้วอ่ะ อ่าแล้วมิโนทอร์เขามาอยู่ตรงนี้นะ เออ กระสุนถึงยังโอ้โห ช้าช้า มอสควาดูท่าจะไม่น่ารอดละ จริงๆอยากยิง มอนทาน่าไม่ใช่มอนทาน่านี่มิโนทอร์แต่ว่ายิงไม่ได้นะ ผมบอกเขาถอยมาดีกว่า เราไปยิงเรือที่เรายิงได้ก่อนอย่างเช่นยามาโตะแบบเนี้ย เขามาทางนี้เยอะนะผมเลยติ๊กบอกให้เขาดันจุด A ไปเลย เพราะว่าทางนี้มาเยอะมาก โอ้โหไกล ยิงไหมครับ ยามาโตะนั่นแหละ ซี วี ทีมผมเขาก็ไม่ ได้มาช่วยทางนี้ด้วยนะ คือทางนี้เรามาน้อยกว่าเยอะเลย ดูแล้วฮอลแลนด์ก็เข้า cap ไม่ได้ด้วย แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นชิมะนะที่มา cap เนี่ย ผมต้องระวังตอร์ปิโดเขา คือถ้าเราจะดันน่ะเรา ต้องให้เรือพิฆาตเขาตายก่อน ผมถึงจะ ถึงจะเริ่มดัน แต่นี่เรือพิฆาตเขายังอยู่แล้ว ซี วี ไม่ได้มา spot หรืออะไรเลย เราอย่าไปดันเลยดีกว่า พยายามยื้อๆไป อ่าแล้วนี่ฮะ เจอชิมะอยู่ตรงนี้ เราต้องยิงช่วยฮอลแลนด์นะ แล้วมอสควาเขาใกล้ตายแล้วด้วย ไม่รู้ว่าเปิดเรดาร์ไปยัง ผมขอหันป้อมปืนมาทางนี้ดีกว่า ต้องอยู่คนละมุมกับเพื่อน เพราะว่าจะได้มีมุมยิงที่ ยังไงอ่ะ คือมันจะเปิดมุมยิงได้ดีกว่า ต้องหาโอกาสหาจังหวะทำเกมของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แต่มุมเดิมๆ เดี๋ยวเนี่ย ซี วี มาแล้ว เขาเล็งผมแน่นอนเลย เอา fighter ขึ้นได้เลยครับ ยอมโดนไปเลยนะ ยอมโดนไปเลย ต้องช่วยดีๆให้ได้ เรียกยิงไป โอ้แล้วโดนเต็มๆด้วยนะสักนัดเลย แหมแล้วหายไปก่อน แต่ตอนนี้ตอร์ปิโดมาแล้วนะ ยิงเวอร์มอนต์ไหมครับ ระยะเท่าไหร่ไม่รู้หายไปแล้ว เราขึ้นไปแท้งสักหน่อย โดนไหมเนี่ยที่ยิงไป โอ้เงียบเลย แล้วชิมาเขาใกล้ตายแล้วด้วย เรามาเล็งมิโนทอร์กันดีกว่า ดูเหมือนทางโน้นเขาดันกันได้แล้วนะ ซัดมิโนทอร์ไปครับ ไม่รู้เขาจะหลบไหม โอ้โห แล้วไม่โดนด้วย แม่เกือบเกือบ เรือพิฆาตเขาตายแล้ว ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ละ กลัวอย่างเดียวเลยก็คือ ซี วี เนี่ย รอโหลดนิดหนึ่งครับ อ่า ซัดไปมิโนทอร์กำลังเลี้ยวด้วย ไม่ได้เล็งเผื่อตอนเขาเลี้ยวกลับไปถึงนู่นแล้วนะ อ่า ได้มาสองฟิตเดล น่าจะเจ็บอยู่ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ผมกับยามาโตะอยู่กันไม่ได้แล้วนะ มีทางเดียวคือต้องรอให้ทางนู้นเขาดันตีประกบ โอเค งั้นเรามายิงเวอร์มอนต์ก็ได้ สงสารยามาโตะมากเลย เอาเงียบไปนะ จิ้งจกก็ร้อง แล้วตรงนู้นนี่ มอนทาน่าเขาวิ่งหนีตายมาเนี่ย ขอดูเรือนี่เขาหน่อย โอเค เดี๋ยวช่วยกันยิงเครื่องบินเขา โอเค ลองซัดเบอร์มอนต์ไปดีกว่า เดี๋ยวจะพยายามเล่นเกมเดฟแล้ว เพราะว่าตรงนี้ดันกันไม่ได้ โอ้แล้วเรียบร้อยยามาโตะเรา ผมฮิวเลือดขึ้นมาก่อน เพราะว่าผมกำลังจะเปิดข้างให้กับเรือประจันบาน เพราะว่าอาจจะเจ็บได้นะ นี่ไงเขายิงมาแล้ว ส่วนมิโนทอร์นี่เราปล่อยไปเลย ไม่ต้องไปไล่หาเขา เดี๋ยวเขาไล่หาเราเองแหละ ยิงยามาโตะไปครับ ระยะสิบเก้ากิโลเลยนะ ไม่รู้จะโดนมุมไหน ได้มา หกพัน โอเคอยู่ โอเคอยู่ แล้วมีมอนทาน่าเขายิงมา ไม่ใช่มอนทาน่าในมิโนทอร์ <laughs> พูดผิดตลอดเลย โอ้โหเลยเนี่ยฮะ ยามาโตะเขายิงมานะ ตรงนี้ยามาโตะสองลำ แล้วนี่มีมอนทาน่ากำลังเลี้ยว แต่หายไปก่อน ดูก่อนลำไหนที่กำลังเลี้ยวเนี่ย โอเค เอาลำนี้แล้วกัน เลือกเหยื่อ เลือกเหยื่อ ไม่รู้จะโดนมุมไหนนั่นนะ กระสุนดูวิ่งดีอยู่ โอ้โห ดีตรงไหน <laughs> โดนแค่นัดเดียว ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะ เพราะว่าเราแคปกันได้เยอะ แล้วก็เรือพิฆาตเขาตายหมดแล้ว ยิงไปอีกครับ มิโนทอร์เขาเล่นไม่ได้หรอกที่โล่งๆอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ต้องออกมาแหละ โอ้โห ได้ซิตาเดลด้วย ได้มาสองหมื่น เดี๋ยวผมว่าจะหันกลับไปสู้นะ อ่าเวอร์มอนหายโถ ดูจากระยะอ่ะยิงไปเลย ผมจะเล็งแบบ มันจะมี เวลาเราเล็งมันจะมีวงกลมเล็กๆใน minimap อ่ะผมก็ใช้นั้นแหละเล็ง มิโนทอร์เขาอยู่ตรงนู้นโอเค มี เวอร์มอนเขาอยู่ตรงนู้นโอ้โหหายดีจังเลยเวอร์มอนเนี่ยเวอร์มอนหายดีมากๆเลยนะ เออแต่นี่ฮะมิโนทอร์กำลังจะโผล่ เล็งก่อนเลย พวกเรือลาดตระเวนเนี่ยเอาก่อน ตัดไปครับ แหม่แล้วยามาโตะยิงฮอลแลนด์ ผมตายไปแล้วนะ เก็บลาดตระเวนเขาก่อนครับ โอเคตัดไปอีกชุดหนึ่ง เหมือนจะไม่โดนเลย นั่นไงไม่โดนเต็มๆ โอเคเดี๋ยวเรา หักเลี้ยวขวา เก็บมอสควาก่อน ชิมาเราตายแน่นอนแล้วตอนนี้ เรียบร้อย ไกลอยู่นะมอสควา ยี่สิบสามกว่าโลเลย กว่ากระสุนจะไปถึงโอ้แล้วเขาเลี้ยวหลบแล้ว โอเคครับได้มาอีก หนึ่งคิว อ้าวเพิ่งได้คิวแรกเลยโอ้โหลืมลืมลืม โทษโทษ เป็นมอนทาน่ากำลังเลี้ยว ยังเลี้ยวก็จัดไปครับเรายังมีเลือดอยู่เยอะนะ ไม่ต้องห่วง ไม่รู้ว่ากระสุนจะไปโดนตรงไหน ได้อยู่มั้งอ่ะ โอ้โหเหลืออยู่ห้าพันโอเค ดีอยู่ดีอยู่ แต่นี่มิโนทอร์เขาโผล่แล้ว เต็มตัวได้เลย อ่ะซัดนะครับ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ เหมือนเขาเลี้ยวกลับเข้ามาคืนเลยอ่ะ ใช่เลย ไม่โดนอีกโอ้โห โดนอยู่นะโดนไปหมื่นหนึ่ง ล้อโหลดครับ แล้วเขาก็ฮิวเลือดขึ้นมาสู้ อ่าฟาดไปอีกชุดหนึ่ง อ่าแต่ตอนนี้เขาจอด โอ้โห อันนี้ผมเล็งไม่ดีเองนะ เออ โอเคเดี๋ยวเรา น่าจะขึ้นหน้าได้แล้ว เกมฝูฝีกันดีสนุกดีเกมนี้ แต่ว่าเรือประจันบานเขาเลือดเหลือเยอะดีอยู่นะ เรามาติ๊กกันบอกว่าเอายามาโตะนี่ไหม ขอหันก่อนเนี่ยมอนทาน่าเขาใกล้ตายแล้วนะ โอเคผมฟัดเลย หันไปชนกับเขาเลยดีกว่าถ้างั้นน่ะ เพราะว่าคอนคิวเลอร์เขาแทงไม่ได้นะเราต้องไปแทงให้เขา โอ้แล้วก็เด้ง โอเคเราหันเรียบร้อย ผมจะยังไม่ฮิวเลือดแล้วกัน ฟัดไปครับ ตอนนี้เราได้จังหวะดันแล้วนะ โอกาสดันมาแล้ว เอาแล้วมีเรือพิฆาตอยู่ตรงเนี้ย แต่ถึงงั้นเรารอเพื่อนหน่อย ผมพยายามเล็งใต้หอบังคับการแต่ว่าเขายังเดินหน้าอยู่ กระสุนคงจะไม่โดนอ่ะ ได้มา หกพัน โอเคอยู่นะ โอเคแล้วคอนคิวเลอร์เก็บไป แต่ตอนนี้คือเรือพิฆาตเขาอยู่ไหน โหแล้วยามาโตะอยู่ตรงนี้ด้วย อ่ะแล้วเจอแล้วนะเรือพิฆาตเขา มีเวอร์มอนต์อยู่ไกลๆตรงนู้นกำลังเตรียมตัวถอย ถ้าเรายิงไปเลย เดี๋ยวฮิวเลือดขึ้นมาสู้ดีกว่า โอ้แล้วกระเด้ง ใครเขาเล่นลูก เอช อี กันเนี่ย ดับไฟไปครับ แล้วฮอลแลนด์ไปเจอมิโนทอร์แบบนี้นี่ไม่โอเคนะไม่ดีไม่ดี โอเคยามาโตะเขายิงไปแล้ว โอ้โห ยามาโตะอีกลำเลือดเหลือโคตรเยอะเลย เหลือเยอะมาก ตอนนี้ต้องหันก่อนครับ ต้องเพนอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าเพื่อนไม่เข้าตาม แต่ยามาโตะเขาโอ้โหอันนี้เหลือเลือดเยอะมากเลย ดีไม่ดีผมตายได้เลยเนี่ย โอเคที่เขาดีที่เขายิงไม่โดน ฮอลแลนด์เขาเหลือเลือดเหลือเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ แต่ว่ามอนทาน่าฝั่งผมเลือดเหลือเยอะมากทำไม ไม่เข้ากันหน่อย เรามายิงกันกับยามาโตะลำนี้แล้วตอนเนี้ย ต้องให้ฮอลแลนด์ช่วยนะ โอเคเลยแล้วมิดเวย์ก็จมไปได้ แต่ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี เดี๋ยวขออยู่คนละมุมหน่อย โอเคฮิวเลือดขึ้นมา ยิงทีละป้อมไปดีกว่านะแบบเนี้ย อ่ะแล้วเขายิงไม่โดน ผมก็ยิงโดนน้อยอีก โอเคเดี๋ยวเรา เลี้ยวเข้าไปเล่นอีกมุมหนึ่ง อาจจะต้องยอมเจ็บตัว ไม่งั้นไม่ชนะ รูสเวลก็อยู่ไกล โอเคถ้าเพื่อนเอาลำนี้เราก็ต้องเอาลำนี้ ต้องเอาสกอร์กลับคืนมาก่อน รอป้อมหันนิดนึง ได้มา เจ็ดพันห้าร้อย โอ้โหแล้วผมโดนฟิทเดล เจ็บเลย โอเคแล้วทีมก็เก็บไปได้ ตอนนี้ damage ขึ้นมาสองแสนละแต่ผมคิดว่าผมไม่รอดแล้วแหละเพราะว่า ซี วี มาเลงแล้ว โอเคฮินเดนเบิร์กเขาก็เก็บ มอนทาน่าไปได้นะ โอเคอยู่โอเคอยู่ โอเคไป แต่รูทเวลนี่โอ้โหเลือด เครื่องบินอย่างหนา ผมพยายามยิงหน้าเขานะ แต่ว่าผมผมว่าผมตายรถเวลมากกว่า โอ้เต็มๆเลยเรียบร้อยครับ แหม มาพลาดเพราะโดนยามาโตะยิงนะ จะดูจากเกมแล้วถ้าไม่ดันเนี่ยแพ้แน่นอน เพราะว่าทีมดูไม่ดันกันเลยเนี่ยมอนทาน่าเลือดเหลือโคตรเยอะเลยนะ โอเคแต่โอเคอยู่โวมอนเขาตายไปแล้ว ดีๆเราก็ยังไม่เข้าแคปกันแต่ว่าจะหมดเวลาแล้วแหละ โอเคผมก็ทำเต็มที่ได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่าก็บล็อก damage tank ให้เพื่อนไป สามล้านเจ็ดเลยนะ ชี้เป้าอีกนิดๆหน่อยๆ เหลือยี่สิบกว่าวิ ฮอลแลนด์เขาก็ไปปล่อยต่อ น่าจะโดนมั้งเนี่ยโดนไหม เออโดนอยู่โดนอยู่ ปล่อยมาสองแพเลย โอ้แต่ยังไม่ตาย หน้าสกอร์ขึ้นช้านะเหมือนจะหลุดไปหน้าล็อบบี้ เดี๋ยวผมตัดไปหน้าสกอร์ก็แล้วกัน โอเคครับในเกมนี้เราก็ได้รับชัยชนะมานะได้เงินมาใช้ หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ค่าประสบการณ์อีก เจ็ดพันหกร้อยสอง อี เอ็กซ์ พี สละอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้เหรียญสนับสนุนมานะ ทำความเสียหายไป สองแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบห้า ยิงเข้าห้องนิรภัย ห้า ยิงเข้าเป้า เจ็ดสิบหก ยิงเครื่องบินตกไป สิบสี่ ลำ จมเรือไปหนึ่งลำ แล้วก็เครื่องบินขับไล่ยิงเครื่องบินตกไปสองลำ เรามาดูคะแนนเบสของเรือ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง รายละเอียดก็จะเป็นกระสุน เอ พี ล้วนๆเลย สองแสนสองหมื่นหกพัน สองร้อยหกสิบห้า มาดูเงินกัน หักค่าซ่อมไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เหลือเงินมาใช้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด โอเคครับ สไตล์การเล่นเรือประจันบานของผมก็จะเป็นแบบนี้นะ คอยสนับสนุน เพื่อน พยายามจัดการเรือลาดตระเวนฝ่ายตรงข้ามที่มีเรดาร์ เพื่อไม่ให้เข้าไปจัดการกับเรือพิฆาตของเรานะ ในกรณีที่ไม่ว่าจะในกรณีไหนก็เถอะ ไม่ว่าจะเป็นแมป ยึดธงหรือว่าจุด cap point อะไรแบบนี้ โอเค อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือต้องพยายาม แทงพยายามดัน รับ damage ให้เพื่อน เพราะว่าเราเป็นเรือประจันบานยังไงก็ต้องปะทะกันกับเรือประจันบานอยู่ดี โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมครับ หวังว่าคลิปนี้ จะสอนเทคนิคและก็ต่างๆให้กับทุกคนที่เล่นเรือประจันบานนะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด หวังว่าจะสนุกไปกับ World of Warships ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ